สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ปักหลังนะคะ ครึ่งเดือนหลังมกราคม 2024 นะคะ วิดีโอนี้นะคะจะเป็นของชาวราศีสิงห์นะคะท่านแทน <laughs> ชาวราศีสิงห์นะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวชาวราศีสิงห์นะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณคือคนที่เกิดวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ไม่ว่าศาสตร์ใดๆรับชมรับฟังได้เลยนะคะ เรามาเริ่มจากการงานนะคะ จะเปิดไพ่3ใบการงานการเงินและความรักนะคะ เริ่มจากการงานก่อนนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ การงานจะเป็นอย่างไร ปักหลังเดือนมกราคม 2024 นะคะ โอ้โห เอาใหม่ กระดอนเลยไพ่นักธุรกิจยกให้เลยนะคะ ทีนี้อีก2ใบนะคะ ไพ่ท่านอยากออก อีก2ใบการงานชาวราศีสิงห์นะคะ ปักหลังเดือนมกราคม ว้าว แม่หมอตาโต <laughs> ชาวราศีสิงห์ค่ะ ธุรกิจการงานของคุณนี่ปังมากนะ ดูการเงินพระพิฆเนศราชาโชค โอ้โห ปักหลังนี่ก็ปังแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะ ไม่ว่าคุณจะทำงานที่ไหนนะ คุณจะรู้สึกว่าช่วงปักหลังเดือนมกราคมเนี่ย คุณจะมีความกระตือรือร้น คุณจะมีความเป็นแบบ เป็นคนเก่ง มีความคิดที่แบบอยากจะสร้างรายได้เพิ่ม หาช่องทางการงานเพิ่มขึ้น แล้วมันจะได้มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน แล้วมันจะทำเงินให้คุณเยอะมาก ชีวิตคุณจะผันเปลี่ยนอะ ชีวิตคุณจะผันเปลี่ยนนะ จากที่แบบต่ำสุดจะขึ้นสูงสุดเลย เพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนฉลาด เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความคิดดี ช่วงปักหลังเนี่ยชาวราศีสิงห์นี่แบบโอ้โห เก่งเวอร์กับการหางานหาเงินมากนะคะ แล้วมันจะสำเร็จดังปาฏิหาริย์เงินทอง ก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะคะสำเร็จดีมาก ขอให้คุณโชคดีเลยชาวราศีสิงห์ปักหลังนะคะ การเงินคุณจะสำเร็จดังปาฏิหาริย์แล้วมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปในทางที่แบบ รวย จบไปรวย <laughs> คำเดียวเลยรวยทีนี้เราจะมาดูการเงินว่าการเงินเนี่ย มันจะปังมันจะดีอย่างงานไหมชาวราศีสิงห์คะ แต่อยากจะบอกว่ามันก็มีเกณฑ์ที่จะตรงกันข้ามเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า คุณต้องบริหารดีๆเหมือนกัน เพราะว่าด้วยไพ่ใบนี้เนี่ย งานมันเด่นงานมันดังงานมันดีแต่เงินดันไม่ได้ใช้อ่ะ ทีนี้เรามาดูการเงินปักหลังชาวราศีสิงห์ ของเดือนมกราคมนะคะปักหลังวันที่ 16-31 มกราคมนะคะ การเงิน โห การเงินนะคะการเงินเนี่ยจะมีเงินเข้าหลายทางแบบฟลุกๆนะ แต่ถามว่าคุณมีความเหนื่อยความวิตกกังวลไหมมันมีเพราะมันมีอุปสรรคมันไม่ได้ง่าย เงินกว่าจะเข้ามาแต่ละบาทเนี่ยคุณก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยสายตัวแทบขาดเลยเอาจริงๆแต่คุณจะประสบความสำเร็จ ดีอ่ะแล้วมีเกณฑ์ที่จะได้เงินแบบลาภลอยแบบฟลุกๆเหมือนกันนะด้วยไพ่เท้าทัตตรสอ่ะมีโชคทางการเงินแบบฟลุกๆแล้วช่วงปักหลังเนี่ยถึงแม้คุณจะเหนื่อยยากลำบากดูมีปัญหาแต่เงินก็เข้ามาให้คุณหลายทางอยู่เหมือนกันนะเนี่ยควบม้าหลายตัวนะควบเข้าไปขยันเข้าไปเงินคุณจะมาแบบหลายทางอ่ะ ค่อยโชคหน่อยนะ ด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งจากการงานด้วยอ่ะคุณมองหาลู่ทางที่จะทำเงินอ่ะ เพิ่มขึ้นจากที่เคยมี มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณจะได้มาแบบฟลุกๆด้วยทั้งลาภลอยทั้งการงานที่คุณทำหลายแบบหลายงาน เงินเลยมาหลายช่องทางนะคะเพราะฉะนั้นแม่หมอจะ แนะนำว่า ให้คุณขยันต่อไปคิดแต่สิ่งดีๆ ทำแต่งานดีๆ เขาเรียกอะไรอะทำดีได้ดีอะคุณทำงานดีเงินก็ดีคุณทำงาน ถูกต้องทำกฎหมายหรือไม่ทุจริตอะไรเงี้ยมันก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้น ใครไปขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศพระศิวะเนี่ยท่านจะให้พรแบบฟลุกๆเกี่ยวกับการเงินนะคะชาวราศีสิงห์ทีนี้เรามาดูความรัก ความรักชาวราศีสิงห์ปักหลังเดือนมกราคม 16 ถึง 31 มกราคม 2024 จะเป็นอย่างไรความรักนะคะ ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีสิงห์ ความรักจะเป็นอย่างไร โอ้โห ความรักนี่ ความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะความรักความสัมพันธ์น่ะช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงผันผวนแบบไวมากนะคะคือ มันลักษณะเหมือนมีมือที่สามเหมือนมีการหักหลังกันจากคนใกล้ชิดอ่ะ ประมาณนี้นะคะ ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะคุณอาจจะแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยอะ แล้วมัน ความสัมพันธ์มันไม่ได้ทันได้ตั้งตัวแล้วใครเป็นแพะรับบาปคุณคุณจะเป็นแพะรับบาป ในความสัมพันธ์หักหลังนี้คือแบบ รักแพะรับบาปในที่นี้อาจจะเป็นแบบ คุณจะรู้สึกเสียใจคุณจะรู้สึกโดนหักหลังกับความสัมพันธ์นี้แล้วมันจะมาแบบฉับไวปัจจุบันทันด่วนมากเลยไม่ได้ทันได้ตั้งตัวนะความสัมพันธ์ที่คุณจะรู้สึกแบบเหมือนโดนหักหลังเหมือนโดนนอกใจอะไรประมาณนี้อันนี้ให้ระมัดระวังนะ ก็ ให้ระมัดระวังให้เตรียมตัวเตรียมใจนะคะ ถ้ามีอะไรเข้ามาคุณจะได้รู้ก่อนแล้วคุณจะได้มีสติ อย่าได้ฉุนเฉียวไปนะเพราะว่าถ้าฉุนเฉียวไปแล้วคุณไปทำอะไรหรือทำร้าย คู่ของคุณหรือทำร้ายบุคคลที่3เนี่ยมันจะเป็นความผิดหรือแพะรับบาปของคุณเองนะคะเพราะฉะนั้น ควบคุมอารมณ์นิดนึงนะคะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์แล้วมันจะมีเหตุการณ์ มือที่3หรือเหตุการณ์โดนหักหลังเข้ามาเพราะฉะนั้น ควบคุมอารมณ์ตั้งสติด้วยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะส่วนคนโสดแนะนำให้โสดต่อไปก่อนในครึ่งเดือนหลังมกราคมนี้นะคะเพราะว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยกลายเป็นคุณอาจจะเป็นมือที่3หรือเขาโสดไม่สนิทโสดไม่จริงนะคะมันก็จะเป็นแบบเป็นตาบาปหรือเป็นเคราะห์เป็นเคราะห์กรรมที่คุณจะต้องรับ ผิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเป็นโสดไว้จะดีกว่าในครึ่งหลัง ชาวราศีสิงห์นะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะคะทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะคะก็ขอให้คุณ โชคดีมีความสุขนะคะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ